ร้านดีมีบอกต่อวันนี้ถามพี่มิกพี่พีคว่าในชีวิตพี่ๆมีอะไรที่มันล้นมันเยอะหรือเปล่า
เมียครับ
เฮ้ยทำไมไปพูดกับพี่เบนซ์อย่างนั้น
มีหลายเมียเหรอคะ
เมียมีคนเดียว
ไม่ใช่
แต่สิ่งที่นางสั่งมาที่บ้านทุกวันเวลาช้อปปิ้งออนไลน์มันล้นบ้านครับ
อ๋อ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
นัก F นัก
นัก F นี่ตั้งแต่นั่งมานี่ก็สั่นไปหลายรอบแล้ว
สั่นอยู่เรื่อยๆ
ขอบคุณที่ใช้เงินผ่านบัตรไม่ได้ใช้ฉันนั่งทำงานอยู่
พี่เบนซ์สั่งล้วนๆที่ชวนคุยเรื่องเยอะๆล้นๆเพราะร้านนี้เป็นร้านยำและเป็นร้านยำในฝันเลยอะ เคยเจอไหมร้านยำที่มันให้ของเยอะๆไม่หวงของไม่หวงเนื้อสัตว์ไม่หวงเส้นอะไรร้านนี้เลยแต่อะไรล่ะให้เยอะลองไปดูกันหน่อย
เยอะล้นมากเลยค่ะแซ่บเวอร์
อร่อยจุกจุก
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับชื่อดนครับพี่เป็นเจ้าของร้านเอ๊ะอะยำกับร้านไข่ปิ้งทองคำ ตอนนี้ที่ร้านผมขายอยู่กับแฟนอันนี้เป็นน้องไก่เป็นแม่ค้ามือยำแล้วก็มีน้องสาวแฟนครับแล้วก็มีพนักงานคนหนึ่งมีกันอยู่สี่คนส่วนผมทำงานประจำก็จะมาช่วยหลังห้าโมงครึ่งครับผมก็จะมารับออเดอร์มาคิดเงินมาดูเมนูหรืออะไรที่ผมสามารถช่วยได้ผมก็จะมาช่วยแฟน คำว่า เอ อาร์ ยำมันมาจากคำว่าเวลาผมทำงานแต่ก่อนผมทำออฟฟิศนะครับอยู่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเวลาน้องมีกิจกรรมหรือน้องหาของกินหรืออะไรผมก็จะบอกเอายำไหมกินยำไหมน้องก็เลย เอ อาร์ อะไรก็ยำ เอ อาร์ อะไรก็ยำผมได้เอาคำว่า เอ อาร์ เนี่ยมาตั้งชื่อร้าน ที่ร้าน เอ อาร์ ยำเนี่ยเรามีเมนูเริ่มต้นตั้งแต่หกสิบบาทเลยพี่ราคาจับต้องได้หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยเมนูที่ขายดีมันจริงๆเราไม่ได้มี signature อะไรมากนะพี่เราแต่มีเมนูที่ขายดีที่สุดเลยคือรวมมิตรคือลูกค้าจะได้กินทุกอย่างราคาแปดสิบบาทใช่ครับมีเส้นให้เลือกสี่เส้นเลยมีวุ้นเส้นมีมาม่ามีเส้นเล็กมีเส้นแก้วส่วนเครื่องก็จะมีกุ้งมีหมึกมีไส้กรอกแล้วก็มีหมูสับเลยที่กำลังเป็นกระแสเนี่ยคือยำเส้นแก้วรวมมิตรแล้วก็เส้นแก้วหมูสับคือร้านค่อนข้างที่จะให้หมูสับค่อนข้างเยอะแล้วลูกค้าก็จะตามมากับหมูสับจ่ายแค่แปดสิบบาทลูกค้าได้กินเกือบทุกอย่างหนึ่งและเส้นแก้วอย่างตามชื่อเมนูเลยได้เส้นแก้วสองก็จะได้กุ้งได้หมึกสายได้ไส้กรอกแล้วก็ได้ signature คือหมูสับ ได้สี่อย่างเลยแล้วก็ได้เส้นด้วยจ่ายแค่แปดสิบบาทพี่วันหนึ่งผมใช้หมูสับวันละห้าสิบกิโลหมดทุกวันพี่ไม่ถึงกับปิดร้านด้วยหมดก่อนด้วยพี่ลูกค้ามาบางบางวันไม่ได้กินแต่เรามีกำลังเตรียมแค่นี้จริงเราไม่อยากให้มันมันเหลือของวันถัดไปคือหมดคือหมดเนี่ยนะแล้วก็วันใหม่เป็นของใหม่ทั้งหมดเลย
หนูไปเรียนมาค่ะแล้วก็เอามาปรับเป็นสูตรของตัวเองค่ะแล้วก็ปรับมาเรื่อยๆจนแบบได้สูตรที่ลงตัว น่าจะอร่อยน่าจะแซ่บนะคะ คิดว่า <laughs> เพราะว่าลูกค้าติดแล้ว จริง ๆ หนูหนูใส่แบบเนี้ยมามา มานานแล้วอ่ะพี่ ไม่ไม่ไม่หนูก็ไม่รู้ว่ามันเยอะหรือเปล่านะ เพราะว่าวันนั้นอ่ะ มันก็อาจจะเพลินไปหน่อยเนาะเพราะว่าแฟนเขาก็ถ่ายคลิปวันนั้นอ่ะก็มามาขายกันสองคนแล้วก็มีลูกค้ามาซื้อเอาหนูเล่าให้ฟังเลยนะมีลูกค้ามาซื้อแล้วเนี่ยลูกค้ามาซื้อยำเล็บมือนางกับยำหมูสับแล้วก็เนี่ยพี่เขาว่าขอถ่ายคลิปหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยกำกำน่าจะเป็นกำกำเพลินนะคะพี่มันก็เลยไหลไปเลยทีเนี้ยเออนั่นแหละมันเป็นประมาณนั้นแหละไม่แบบอาจจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันเพลินไปแล้วค่ะเออมันก็เลยไหลไปเลยก็เออเลยตามเลยไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่ดีค่ะผมตอบรับดีอยู่ค่ะ ลูกค้าก็ตามมาร้านหมูสับใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยที่ให้หมูสับเยอะๆใช่ไหมคะผมบอกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ดีใจนะคะที่ลูกค้าให้การต้อนรับมาซื้อหมูสับเราค่ะเขาก็คิดว่าน่าจะกลับแบบว่ามาซื้อเพราะว่าได้เยอะได้หมูสับเยอะจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนในคลิปหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
ก็จริงๆแล้วอ่ะเราให้แบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่ผมไม่เยอะนะครับพี่อย่างพี่ก็บอกว่า วัตถุดิบแพงใช่ไหมครับจริงๆอ่ะคำว่าแพงอ่ะมันก็แพงจริงครับพี่เราก็แต่กำไรเราก็ต้องมีใช่ไหมครับแต่เราไม่ต้องกำไรเยอะเราได้นิดหน่อยก็ยังได้พี่แล้วก็ลูกค้าก็ได้คุ้มกับราคาที่เขาจ่ายอืมก็ทำให้ลูกค้าติดหรือลูกค้าก็แวะมาหาเราบ่อยๆก็จริงๆแล้วเราก็เราก็คนหาเช้ากินค่ำเหมือนกันครับคนใช้แรงงานในการทำงานหรือแบบเนี่ยครับก็อย่างที่เห็นเนาะกว่าจะได้เงินลูกค้าถ้าลูกค้าไม่สนับสนุนเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันตอนที่ผมเข้ามากรุงเทพใหม่ๆใช่ไหมน่าจะสิบกว่าปีที่แล้วพี่ก็เด็กมหาลัยปกติจบจบมหาลัยจบปตรีมาก็หางานทำพี่ก็หาทำงานเรื่อยไปพูดง่ายๆต้องหาเงินเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวเราก็ต้องดิ้นรนแล้วก็หางานทำให้ได้ครับพี่จริงๆเราเรียนมาก็ไม่อาจไม่ได้ตรงสายงานเราหรอกมีงานอะไรเราก็ทำไปก่อนไม่ว่าจะเป็นงานโรงงานอยู่ในฝ่ายผลิตเป็นไต่เต้าเป็นออฟฟิศบ้างบางโรงงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เข้าออกเป็นปกติของหนุ่มสาวโรงงานเนาะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเคยผ่านช่วงชีวิตที่ไม่มีเลยก็มีใช่ครับผมคิดว่าทุกคนอ่ะน่าจะมีช่วงที่แบบ ไม่มีเหมือนกันนะพี่แต่เราเราก็ผ่านมาได้แล้วเราก็เข้าใจทุกคนแหละเนาะวัยทำงานจริงๆแล้วช่วงที่ลำบากอะพี่คือถามว่าเราอยากกินแบบนี้เราอาจจะมีไม่มีโอกาสได้กินด้วยซ้ำไปพี่ขอฝากร้านด้วยเลยแล้วกันนะครับพี่ร้านเราชื่อร้านเอ๊ะอะยำนะครับอยู่ที่ตลาดคุณยิ้มครับอุดมสุขซอยหนึ่งข้างเซเว่นอุดมสุขซอยหนึ่งเลยพี่ถ้ามา บี ที เอส ออกประตูทางออกที่ห้าเดินเข้ามาในตลาดได้เลยพี่เปิดสี่โมงเย็นปิดสองทุ่มครึ่งนะพี่นะถ้าของหมดเราปิดก่อนนะถ้าของหมดจะขออนุญาตปิดก่อนอยากจะบอกลูกค้าก่อนอื่นเลยขอบคุณขอบคุณลูกค้ามากพี่ที่สนับสนุนก่อนหน้านี้ที่เราเปิดสอง สองปีมาเนี่ยลูกค้าสนับสนุนเรามาตลอดแต่ช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสนับสนุนเกินคาดแล้วก็มากกว่าประมาณ สี่ห้า เท่าได้เลย สี่ถึงห้า เท่าตัวเลยในแต่ละวันช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้หยุดเลยของที่เตรียมมาหมดทุกวันขอบคุณจริงๆพี่ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนจริงๆ
วันนี้รายการมีข่าวดีมาบอกขอชวนลูกค้าเล่นเกมกันสักหน่อยค่ะ ให้ลูกค้าลองทายกันสิว่า ภายใต้หมูสับที่ปกคลุมอยู่ในกล่องนี้ คือเมนูเส้นอะไร ถ้าตอบถูกก็รับยำหมูสับกลับบ้านไปเลย
จริงๆชอบกินเส้นแก้ว ขอทายว่าเป็นเส้นแก้วก็ได้ค่ะ
แต่แดแด อ่าอ่าอ่า มากับดวงค่ะ มากับดวงค่ะ เส้นแก้วเนาะเออ นี่ค่ะ และนี่ ก็คือยำเส้นแก้วค่ะ ถูกต้องค่ะ รับฟรีไปเลยค่ะหนึ่งกล่อง
วุ้นเส้นก็ได้ครับ
ให้โอกาสลองเขี่ยเลยเด้เด้เด้หุยดูดิ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
วุ้นเส้น
เอ้ยวุ้นเส้นถูกต้องนะคะ เอ้ยคิดว่าเป็นเส้นอะไรคะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไหมคะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
กลิ่นมันออกอ่ะ
นี่จ้า เฮ้ย อ่ะ อ่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ ถูกต้องค่ะ โอเค รายการมีข่าวดีมาบอกมอบยำกล่องนี้ให้ไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นเส้นอะไรคะ
เส้นเล็กครับ
ยำกล่องนี้มั่นใจ
มั่นใจครับ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นเส้นเล็ก
ชอบกินเส้นเล็ก
ชอบกินเส้นเล็ก อ่า อ่า
เส้นเล็ก
เส้นเล็กค่ะ เย้ ตอบถูกนะคะ เส้นเล็กจ้า พี่ตุ้ยคะรายการมีข่าวดีมาบอก มอบยำกล่องนี้ให้ไปเลยค่ะ
โอ้ย
ยำยั่วๆมาแล้วจ้า
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนี้มันยำมาม่าใส่หมูสับหรือว่ายำหมูสับใส่เส้นมาม่านิดนึงอ่ะโอ้ล้นมากเลย
น่ากินมาก
แล้วไปถือไว้ทำไมอ่ะ
อ๋อโอเค
วางสิครับวางสิครับ
เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟ
กลมกล่อมมากเลยนะ คือเปรี้ยวเค็มเผ็ดมาครบเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
มันกลมกล่อมและที่สำคัญคือหมูสับมาเยอะมาก
ให้แบบไม่หวงอ่ะ
หมูยอก็อร่อย
แบบนี้มันอร่อยใจฟู
ขออีกคำหนึ่ง
แซ่บสมคำร่ำลือ
ถ้าคนอยากจะตามไปกินไปได้ที่ไหนครับดอม
เอ๊ะอะยำมะ เอ๊ะอะยำร้านนี้ บอกเลยแซ่บซีดทุกเมนูไปอุดหนุนไปชิมกันได้ ที่ตลาดคุณยิ้มซอยอุดมสุขเปิดตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึง สองทุ่มนะครับ เอ๊ะอะยำนะ